สวัสดีครับ พบกับผมปอน Monster Brand Name นะครับ วันนี้ปอนมีกระเป๋ามาให้เพื่อนๆดูกันถึง สอง ใบเลยนะครับผม เป็นกระเป๋าจากหลุยส์วิกตองนะครับผม จะเป็นใบไหนจะน่าสนใจยังไงไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เพื่อนๆจะได้เห็นอย่างชัดเจนเลยก็คือ packaging ครับผม packaging ของเขามีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะครับ ตรงที่ว่าช่วงนี้มันเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะครับผมแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลที่จะเข้าวันสำคัญก็คือวันปีใหม่นะครับ ทางหลุยส์วิกตองเนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยน packaging จากเอ่อที่เป็นริบบิ้นสีน้ำเงินนะครับผมกลายเป็นริบบิ้นสีแดงแล้วก็มีความใหญ่ขึ้นนะครับผมตรงนี้แล้วก็ตัวถุงของเขานะครับจะเห็นได้ว่าตัวสายหิ้วเนี่ยที่ถุงเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเช่นกันนะครับผมทำให้มีความเข้ากับเทศกาลที่กำลังจะมาถึงก็คือเทศกาลคริสต์มาสนะครับแล้วก็ตัวฟอนต์ตัวอักษรของเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับที่ถุงซึ่งมันได้เฉพาะเทศกาลช่วงนี้นะครับเป็นแบบ เอ่อ packaging ช่วงเทศกาลพิเศษช่วงนี้นะครับซึ่งปอนคิดว่ามันมีความสวยมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจหลุยส์วิกตองอยู่ตอนนี้ปอนคิดว่า packaging ช่วงเนี้ยมันน่าสะสมมันน่าเก็บมากๆเลยนะครับต่อไปเรามาดูด้านในของกล่องทั้งสองใบนี้นะครับผมว่าด้านในเนี่ยมันเป็นกระเป๋ารุ่นอะไรกันแล้วก็มันน่าสนใจยังไงทำไมปอนถึงซื้อมาสองใบเลยนะครับก่อนอื่นปอนบอกเลยว่าทั้งสองใบเนี้ยมันเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าคนละสีครับผมปอนเลยเลือกมาสองใบเลยครับเพราะว่าเออทาง เอส เอ เนี่ยเขาบอกว่าทั้งสองใบเนี้ย ต่อไปอ่ะมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับแล้วก็ทั้งสองใบเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของคนที่มาช่วยออกแบบในคอลเลกชันนี้นะครับผมซึ่งปอนก็เลยเอามาทั้งสองอันเลยครับเรามาดูทั้งสองใบเลยนะครับว่าด้านในเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง นี่เลยครับแนน ทั้งสองใบนี้นะครับผมมีชื่อรุ่นว่า Louis Vuitton Double Phone นะครับผม มีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเป็นทรงเหมือนเป็นกระเป๋าที่เก็บโทรศัพท์นะครับผมแต่ว่าตัวนี้สามารถจุได้เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวปอนจะพูดท้ายคลิปนะครับว่าอันนี้เขาจุอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยนะครับผมปอนจะบอกว่าคอลเลกชันนี้ทั้งสองใบนี้เป็นคอลเลกชันที่หลุยส์วิกตองเนี่ยไปร่วมกับ นิโกะนะครับผมซึ่งคอลเลกชันนี้ถูกเรียกว่า LV สอง นะครับผมที่ถูกเรียกว่า LV สอง ก็เพราะว่า เขาเคยร่วมกันมาแล้วครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบ นะครับผมมาในปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาก็ได้มาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือเด่นชัดมากๆเลยนะครับอย่างใบแรกเนี่ยเป็นการเอาผ้ายีนส์เข้ามาใช้ในการผลิตกระเป๋าใบนี้ด้วยหรือว่ามาตกแต่งกระเป๋าใบนี้ด้วยนะครับในส่วนที่สองเนี่ยก็คือเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นอของหลุยส์วิกตองอย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือ เขาใช้ผ้าใบ canvas นะครับที่เป็นในส่วนของสีที่เป็นสีน้ำตาลที่เป็นเอกลักษณ์ของหลุยส์วิกตองตรงนี้นะครับทำให้ทั้งสองใบนี้มีความแตกต่างแล้วก็มีสไตล์ที่ต่างกันนะครับนั่นก็คือปอนคิดว่าใบด้านนี้มันเหมาะกับการแต่งตัวแบบแนวผ้ายีนใส่สำหรับคนชอบใส่ยีนแนว street นิดๆนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนใบนี้นะครับใบสีน้ำตาลเนี่ยเหมาะกับคนที่แต่งตัวแบบสี earth tone นิดๆนะครับปอนคิดว่าใบนี้น่าจะเข้านะครับผม ทำไมปอนถึงเอาสองใบนี้มานะครับเพราะว่าทาง เอส เอ บอกว่าอันนี้อาจจะเป็นคอลเลกชันสุดท้ายของนิโกะที่เขามาร่วมกับหลุยส์วิกตองนะครับผมทำให้แบบปอนคิดว่ามันน่าเก็บมากๆเลยนะครับแล้วก็บวกกับทรงกระเป๋าของเขาอ่ะที่มันใช้งานง่ายใบมันไม่ใหญ่เกินไปคือมันไม่หนักด้วยแล้ว คือไปได้ทุกที่แล้วตัวปอนอ่ะเป็นคนชอบแต่งตัวแบบหลากหลายแต่ส่วนใหญ่อ่ะก็ชอบแต่งตัวสไตล์แบบ เรียบๆธรรมดาสบายๆสไตล์แบบ street อะไรเงี้ยครับก็คือเอามาทั้งสองใบเลยเพราะว่าชอบมากเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับทั้งสองใบนี้โดยแบบสิ้นเชิงเลยใบแรกเรามาดูสีน้ำตาลกันก่อนนะครับผมเรามาดูหลุยส์วิกตอง Double Phone สีน้ำตาลตัวนี้กันนะครับ จุดเด่นของเขาอย่างแรกเลยนะครับผมที่ปอรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆเลยนะครับก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของคอลเลกชันนี้เลยนะครับคือการสกรีนรูปหัวใจแล้วเขียนว่าหลุยส์วิกตองสองเมตรลงไปตรงนี้นะครับผมเป็นการสกรีนลายลงไปบนผ้าใบ canvas ของหลุยส์วิกตองนะครับผมซึ่งผ้าใบ canvas ของหลุยส์วิกตองเนี่ยก็คือเป็นผ้าใบแล้วเป็น texture พิมพ์ลายหนังลงไปนะครับเลียนแบบหนังลงไปตรงนี้ ซึ่งข้อดีของเขาก็คือมันมีน้ำหนักเบาแล้วก็ดูแลรักษาง่ายเช็ดง่ายนะครับตรงนี้วัสดุของกระเป๋าใบนี้นะครับก็คือเป็น canvas ทั้งใบนะครับผมแล้วก็ถูกใช้วัสดุในการประดับ ในส่วนของ cowhide นะครับผมบางจุดที่เป็น cowhide นะครับ cowhide ของเขาก็จะเป็นสีออกคล้ายๆสีน้ำตาลน้ำผึ้งนิดนิดนึงนะครับผมแล้วก็ถูกเดินด้ายด้วยสีเหลืองนะครับตัวนี้ให้เข้ากับ ตัวสีกระเป๋านะครับผม วัสดุต่อไปนะครับผมที่เห็นชัดๆและเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับและเด่นมากๆเลยนะครับปอนว่าเป็นตัวฮาร์ดแวร์เขาตัวนี้นะครับผมหรือว่าเป็นตัวอะไหล่ของเขาตัวนี้ซึ่งอะไหล่ของตัวเนี้ยของใบสีน้ำตาลเนี่ยมันถูกประดับด้วยอะไหล่สีทองนะครับผมตัวซิปตัวนี้จะเป็นสีทองนะครับผม แต่ว่าข้อเสียของเขาอะคือใช้ไปนานๆอะมันอาจจะหม่นลงนิดนึงนะครับผมแต่นั่นก็คือแบบเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ ตัวกระเป๋านะครับผมถูกออกแบบให้เป็นทรงที่ใส่โทรศัพท์มือถือ แต่ว่าสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้หลายเครื่องเลยนะครับ คือปอนจะบอกว่ามันไม่ได้ใส่ได้แค่โทรศัพท์มือมือถือเครื่องเดียว แต่มันสามารถใส่อย่างอื่นลงไปได้อีก เดี๋ยวปอนจะพูดท้ายคลิปนะครับว่าใบนี้เขาจุอะไรได้บ้าง แล้วเขาแบบมีขนาด แบบเท่าไหน แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะเวลาจะตัดสินใจซื้อเนี่ย มันโอเคไหมสำหรับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าเรากลับมาดูตรงที่วัสดุรอบๆ แล้วก็การออกแบบของเขาก่อนนะครับผม จะเห็นได้ว่าเอ่อด้านหลังของเขาอะนะครับ ก็ถูก ออกแบบหรือว่าสกรีนลายเป็นลายโมโนแกรมหลุยส์วิกตองเนี่ยทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเหมือนกันแต่ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีช่องเหมือนด้านหน้านะครับผมด้านหน้าเนี่ยก็จะมีช่อง สำหรับเก็บ ปอนคิดว่าเก็บโทรศัพท์มือถือตรงเนี้ยน่าจะหยิบคล่องตัวมากกว่า เพราะว่าตัวเนี้ย มันแบบมันมันหยิบได้ง่ายอะครับ มันหยิบแบบมันเปิดปิดได้ง่าย แต่ว่าก็ต้องระวังเวลาใช้ไปนานๆช่วงตรงเนี้ยครับ มันอาจจะมีรอยได้ตรงรอยพับอะนะครับผม แล้วก็ตัวล็อกของเขาอะนะครับ เป็นตัวล็อกที่แบบเป็น magnet อะนะครับ เป็น magnet ที่เป็นอะไหล่สีทองเหมือนกันนะครับ เวลาปิดลงมาเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังว่ามันจะเป็นรอย มันจะมีเสียงแก๊กอย่างเงี้ยนะครับผม แบบนี้นะครับ ในส่วนช่องเก็บของช่องหลักต่อมานะครับผม มันเป็นซิปนะครับ ตัวนี้ถูกออกแบบให้เป็นซิปรูดได้อีกฝั่งหนึ่งมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งข้อดีของมันก็คือเวลาเปิดกระเป๋ามันจะเปิดได้กว้างอย่างนี้นะครับผม มันจะสามารถแบบหยิบของได้ง่ายนะครับ ด้านในของเขานะครับก็ถูกบุด้วยผ้าที่เป็นลายเอ่อคล้ายๆลายลูกฟูกนะครับผมเป็นผ้าของหลุยส์วิกตองที่มีความหนาเลยนะครับ แล้วก็มีป้ายหนังที่ถูกประทับตาคำว่า แอล วี Made แล้วก็ Louis Vuitton Made in Spain นะครับผม ต่อไปปอนจะมาให้ดูการปิดกระเป๋านะครับผม ซึ่งปอนคิดว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาปิดกระเป๋าเนี่ยมันรูดค่อนข้างยาก หรือว่ามันเป็นกระเป๋าใบใหม่ปอนก็ไม่แน่ใจนะครับ หรือว่ามันเป็นของใหม่ ถ้าใช้ไปเรื่อยๆอาจจะรูดซิปง่ายกว่านี้นะครับผม แต่ว่า มันก็ไม่ยากจนเกินไป แต่ปอนคิดว่าเวลาถ้าสมมติเราจะรูดมือเดียว หรือว่าเราแบบอีกมือนึงเราไม่ว่างอ่ะ มันไม่สามารถรูดขึ้นได้อะครับ มันแบบมันต้องใช้แรงหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร ถ้าใช้ไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะหลวมลงและทำให้รูดง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องสายสะพายของเขากันนะครับผม ตัวกระเป๋าตัวนี้ถูกออกแบบให้สายสะพายเนี่ยสามารถถอดเก็บ เอาเข้าเอาออกได้นะครับ หรือว่าแบบเออเวลาเราเก็บกระเป๋าตัวนี้แล้วเราไม่ต้องการสายหรือว่าเราแบบเก็บเอาสาย ไปเก็บไว้ที่อื่น หรือว่าเก็บแยกกับตัวกระเป๋าเนี่ยเราสามารถถอดสายตัวนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ ตัวเอ่ กด ล็อกแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับผม ตัวอะไหล่ของเขาก็เป็นอะไหล่สีทองที่เป็นสีเดียวกับตัวซิป ของเจ้าตัวกระเป๋าใบนี้นะครับ ตัวสายของเขานะครับก็จะเป็นสายผ้านะครับ ตัวนี้เป็นผ้าแบบหนาเลยอะครับ เป็นผ้าแบบค่อนข้างที่จะหนาเลย แล้วก็มีความแข็งแรงมากๆเลยนะครับผม ตัวสายเนี่ยถูกเดินด้ายให้เป็นอักษรหลุยส์วิกตองตรงนี้นะครับผมมีความเด่นมาก ซึ่งมีสีที่เข้มกว่าตัวสายนะครับ ซึ่งตัวสายเนี่ยเป็นสีออกเอ่อขาวหม่นๆครีมๆนิดนึงนะครับผม แต่ว่าแบบมันไม่ใช่ขาวแบบขาวเลยอะครับ มันเป็นขาวแบบ เหมือนขาวหม่นๆนิดนึง ซึ่งข้อดีของอันเนี้ย ปอนคิดว่า มันทำให้แบบเวลาสะพายแล้วมันเลอะอะมันไม่ค่อยเห็น แต่คือธรรมชาติของสีขาวอยู่แล้วอะเวลาเราใช้แล้วมันเลอะอะมันก็อาจจะเห็นได้ง่ายอยู่ดีนะครับ แต่ว่าคืออะไหล่แล้วก็ตัวสายเนี่ยมันมีความแบบแน่นมาก คือปอนชอบมาก คือเขาแข็งแรงมากๆเลยครับ ตัวสายเนี่ยสามารถเลื่อนปรับได้นะครับ เลื่อนปรับแบบ สั้นยาวตามสรีระของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตัวล็อกเลื่อนสายตัวนี้มันเป็นวัสดุที่เป็นคาวไฮนะครับผมเป็นหนังนะครับตัวนี้ ซึ่งมีความตัดกับตัวสายอย่างชัดเจนและมีความสวยงามนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ปอนก็จะให้ดูสีน้ำตาลทั้งใบแบบนี้นะครับผม สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆ มีความแบบสวยเรียบหรูอะครับตัวนี้แล้วก็ มีติดความเป็นวัยรุ่นนะครับผมปอนคิดว่าสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแต่งตัวแนว earth tone น่ะน่าจะชอบใบนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูอีกสีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยถูกออกแบบเหมือนกันหมด แต่แค่เปลี่ยนวัสดุนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนสีของกระเป๋านะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นนะครับ จุดเด่นก็คือหัวใจตรงนี้นะครับผมเหมือนใบเมื่อกี้เลย แต่ว่าหัวใจของเขาเนี่ยตรงนี้วัสดุจะเป็นนูนๆออกมา แล้วก็จะเป็นยางนะครับตรงนี้ แล้วก็ถูกสกรีนลายคำว่าหลุยส์วิกตอง สองเมตรนะครับตรงนี้ ด้านหน้านะครับผมเป็นวัสดุที่ทำจากผ้ายีนส์นะครับ ตรงนี้เป็น ผ้ายีนที่มีความแบบ มีความหนาเลยนะครับผมแล้วก็ เหมือนแบบเขาออกแบบให้มันเข้ากับสีกระเป๋าตัวนี้นะครับปอนคิดว่าเขาเลือกใช้วัสดุที่ดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ ปอนชอบแบบเพราะว่ามันเข้ากันนะครับผมตัวกระเป๋านะครับ ตัวกระเป๋าของเจ้าตัวนี้ทั้งด้านหน้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ มันเป็นหนังแท้นะครับ มาทำกระเป๋าใบนี้นะครับผมทาง เอส เอ เนี่ยเขาแจ้งว่าอันนี้มันเป็นหนังกระทิงนะครับ มันเป็นหนังแบบ จะเห็นได้ว่ามันต่างจากหนังหนังวัวนะครับผมปอนคิดว่ามันมีความหนากว่าแล้วแต่ว่ามันแข็งกว่ามันจะไม่นิ่มเหมือนหนังวัวนะครับ ตรงนี้ ด้านในนะครับผมด้านในของกระเป๋าตัวนี้นะครับ ก็เหมือนตัวเมื่อกี้เลย แต่ว่าแค่เปลี่ยนสีกัน อันนี้มันจะเป็นสีแบบเขาออกแบบให้ เวลาเราดูแล้วเนี่ยมันเป็นแบบสไตล์ผ้ายีนส์หรือว่าเป็นสไตล์ street เลยนะครับผม แต่ว่ามันจะมีการออกแบบที่รู้สึกว่ามันมีความหรูขึ้นมาจากความ street นิดนึงนะครับ ก็คือวัสดุของเขาตรงนี้นะครับ ตรงเอ่อฮาร์ดแวร์ตรงอะไรตรงนี้มันเป็นสีทองเหมือนใบเมื่อกี้เลย มันทำให้รู้สึกว่าใบนี้มันไม่ได้ street จนเกินไป แต่ว่ามันดึงตรงนี้ให้มีความหรูขึ้นมานิดนึงนะครับผม เรามาดูด้านในกันต่อเลยนะครับ ด้านในของเอ่อสีสีฟ้าตัวนี้นะครับผมด้านในก็จะเป็นบุด้วยผ้าสีฟ้านะครับ ซึ่งใบเมื่อกี้มันบุด้วยผ้าสีดำ แล้วก็จะมีป้ายคำว่า แอล วี Made แล้วก็ Louis Vuitton Made in Spain อยู่ตรงนี้นะครับผมเหมือนใบเมื่อกี้เลย แต่ว่าคนละสีกัน อ๋อปอนลืมบอกไปนะครับว่าทั้งสองใบนี้มันไม่มีป้าย ดี ซี แล้ว เพราะว่าในช่วงหลังเนี่ย Louis Vuitton เขาได้เปลี่ยนจากตัว ดี ซี เนี่ยมาเป็นตัวไมโครชิปแล้วนะครับผมเขาก็ จะถูกตัด ป้าย ดี ซี ออกไปนะครับผมซึ่งเขาจะฝังไมโครชิปเอาไว้ในกระเป๋า รุ่นใหม่ๆของเขาแทนนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เขาเอ่อฝังไมโครชิปเข้าไปนะครับผม นี่นะครับ ซิปก็เหมือนกันเลยครับ ค่อนข้างที่จะรูดยากนิดนึง ต่อไปนะครับเรามาดูสายกันนะครับผมสายของกระเป๋าใบนี้นะครับ ก็ถูกออกแบบให้เป็นสีฟ้าเข้มๆเหมือนกันนะครับผมเป็นสีฟ้าที่เป็นสีเดียวกับตัวกระเป๋าตัวนี้เลยนะครับ เป็นโทนเดียวกันเลย แล้วก็ตรงนี้ก็ถูก ตกแต่งด้วยคาวไฮนะครับ หรือว่าเป็นหนังนะครับผม ตัวสายของเขาใช้วัสดุ แบบเดียวกันกับใบสีน้ำตาลเลยนั่นก็คือเป็นผ้าที่มีความหนานะครับผม เป็นเหมือนกันเลยครับ แล้วก็มีการปักคำว่าหลุยส์วิตตองลงไปตรงนี้นะครับ เหมือนใบเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้เป็นสีเดียวกัน แล้วก็อะไหล่ของเขาเนี่ยตัวฮาร์ดแวร์ก็เป็นสีทองเหมือนกันนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ตัวปรับสายของเขาอ่ะเป็น cowhide ที่เป็นสีเดียวกับตัวสายเลยนะครับ ตรงนี้จะไม่ได้แบบออกแบบเหมือนกับใบเมื่อกี้ที่เป็นสีอื่นมาตัดตรงนี้นะครับผม ทำให้รู้สึกว่าอันเนี้ยมัน แต่งตัวค่อนข้างที่จะ ง่ายกว่าสำหรับคนที่ชอบแต่งตัวสไตล์แบบ street หรือว่าเออใส่กางเกงยีนเสื้อ แจ็คเก็ตยีนเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับปอนคิดว่าใบเนี้ย ค่อนข้างที่จะเหมาะเลยนะครับผมครับสำหรับการใส่ของของเจ้าตัวนี้นะครับผมปอนจะสาธิตให้ดูนะครับว่าน้องใบนี้เขาใส่อะไรได้บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือปอนจะใส่โทรศัพท์มือถือให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าชื่อรุ่นของเขาเนี่ยคือก็บ่งบอกอะว่าเป็นสำหรับใส่มือถือนะครับผมอันนี้เป็น iPhone สิบสอง Pro Max นะครับผมสามารถใส่ช่องหน้าได้อย่างสบายเลยนะครับแล้วก็ปิดได้อย่างสบายเลยเหมือนเขาถูกออกแบบให้มาเป็นแบบ iPhone ที่เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดเลยนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดตรงนี้นะครับผมซึ่ง รุ่นต่อๆไปที่เป็นรุ่นแบบเล็กๆเนี่ยก็ใส่ได้สบายเลยครับเพราะว่าเขามีฝาปิดไม่ต้องกลัวว่าจะหล่นเลยนะครับผม ต่อไปด้านในนะครับกระเป๋าช่องหลักตรงนี้นะครับผมปอนจะลองใส่กระเป๋าสตางค์ที่เป็นรุ่นนี้เป็น Louis Vuitton Slender นะครับผมซึ่งมีขนาดเท่ากับรุ่น Multiple ตัวนี้สามารถใส่ได้สบายเลยครับแล้วก็ card holder นะครับอันนี้เป็นกระเป๋าที่เพื่อนปอนซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้นะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ได้สบายเลยนะครับผม แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ครับ กุญแจรถครับผม ใส่ได้สบายเลยครับ คือมันเหมาะกับใส่ของที่แบบจำเป็นแต่ว่าเราไม่ได้พกพาอะไรเยอะแยะครับผมอันนี้คือของหลักๆที่ปอนคิดว่า ผู้ชายน่าจะจำเป็นต้องใช้นะครับผม แต่ว่ากระเป๋าใบยาวเนี่ย <laughs> ไม่สามารถใส่ได้นะครับผมเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วน้องไม่สามารถยัดลงไปได้นะครับผมถ้ายัดลงไปได้คือน้องไม่สามารถจะรูดซิปได้นะครับผมตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่าไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนดีนะครับผมปอนคิดว่าเพื่อนๆลองดูสไตล์การแต่งตัวของเพื่อนๆนะครับผมว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบแต่งตัวแล้วก็สีไหนเนี่ยคือเหมาะสมที่สุดนะครับ ปอนคิดว่าสองใบนี้มันเหมาะสำหรับผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับเป็นเหมือนกระเป๋ายูนิเซ็กใบหนึ่งเลยนะครับด้วยขนาดของเขาแล้วก็การออกแบบในเรื่องของสีนะครับผมแล้วก็วัสดุเนี่ยมันทำให้ใช้งานได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ ใช้ในโอกาสต่างๆได้ง่ายนะครับผมไม่ว่าจะไปคาเฟ่ไปเที่ยวไปเดินห้างหรือว่า ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้พกของเยอะเนี่ยปอนว่าเหมาะเลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับปอนก็ได้จบการรีวิวกระเป๋า Louis Vuitton Double Phone แล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับผมปอนรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปอนหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ปอนขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ